มาเบิ่งแม่น
ดอกมักกะลี
แตง
แตงเขือ ข้าวโพด
พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสวนพ่อฮัก
มาแต่ละรอบแต่ละรอบ
อยู่บ้านโนนตำบลน้ำคำ หมอลำเดชาน้อย เห็นว่าต่อพอแล้วปลูกแตงสวยงามมากๆ
ในหนองสานี่ก็ปลาหลายหลายเด้
แต่เพิ่นปลูกได้สวยงามอีดีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ แตงเพิ่นปลูกไว้งามๆท่านผู้ชม เบ้ยแตงกำลังงามเลย กำลังสวยงาม กำลังสวยงามครับท่านผู้ชมปาด เต็มเลยโอ้โหสุดยอด อ้ายแต่พอแล้วก็ปลูกแตงได้งามคักแท้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำ ธรรมชาติพี่น้องครับ การปลูกเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จบ่แม่นธรรมดาเด้อ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ส่ำนี้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง โดยเฉพาะไปหากิ่งไม้ โดยเฉพาะไปหากิ่งไม้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นบ่ใส่ เพิ่นบ่ใส่มอง เพิ่นบ่ได้ใส่มอง มองมาเป็นไอ้ ให้แตงขึ้นข้างเพิ่นเอิ้นแตงขึ้นข้างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นใส่ กิ่งไม้เป็นหลัก เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ แต่ว่าแตงเพิ่นงามอีหลี ปาดฟังทางนี้ก็มี แต่ว่าเพิ่นใส่ มองอยู่พี่น้องฟังทางนี้ แต่ว่า เพิ่นบ่ถิ่มกิ่งไม้ ฟังทางนี้เพิ่นใส่มองอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มกิ่งไม้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ เพิ่นบ่ถิ่มกิ่งไม้ โอ้ย เป็นเทคนิค สุดยอดมากๆครับ พี่น้อง เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำโอ้ยกำลังเป็นจอขึ้นหน่วย หน่วยงามงามโอ้ยกำลังออกลูกกำลัง จับหน่วย ปาดอยู่ทั้งลุมพี่โอ้ยอยู่ทั้งลุมพี่ก็หลาย อือหือ มื้อนี้สิเอาแตงมากินกับ กับแจ่วบอง นี่พี่น้องมื้อนี้จะเอาแตงมากินกับแจ่วบองครับท่านผู้ชม เพิ่นเอาส่งตลาดดิ นี่มันปลูกขายคักเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกส่งตลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ปลูกหลายคักปานนี่ ถือว่าหลายแห้งครับท่านผู้ชมครับ